วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเรียนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมค่ะ มีความซื่อสัตย์ ทุกคนไว้เรียนหน่อยนะ
เด็กคนนี้ชื่อว่าเพียง เพียงไม่มีเงินเพียงพอที่จะกินเหมือนเพื่อน แต่เพียงมีความพอเพียงที่จะเก็บออมเพื่อมาโรงเรียนในทุกวันทุกเช้าเป็นวินัย เพียงไม่ลืมจะปิดไฟปิดสวิตช์ก่อนออกจากห้องเรียน เพียงเชื่อว่าทำดีย่อมได้ดี มีจิตอาสา การทำโดยที่จะเต็มใจสมัครใจ ตกเย็นเพียงก็เก็บขวดที่จะขายเพื่อจะเอาเงินไปซื้อยาให้พ่อที่ป่วยติดเตียง บ่งบอกถึงว่าเพียงเป็นคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่ นี่มันซองเงินนี่หว่า จะทำไงดี จะเอาเงินไปคืนเจ้าของดีไหมนะ หรือว่าจะเอาไปซื้อยาให้พ่อดีกว่า
ผู้ใหญ่ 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 จอด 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 มีอะไร ของใครอ่ะ เจอตรงไหน โอ้ ดีมากเลย ดีนะ โอ้ เยอะเหมือนกันนะ มา มา เดี๋ยวไปหาเจ้าของให้
แต่เพียงเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่างสุจริต
อะไรบ้างไง ใหญ่ ทำตังค์หล่นไว้เมื่อกี้ ใช่ไหม ของเองไหม
ใช่ ใช่ ใช่
น้องบอกมา
อ๋อ
ที่ขับผ่านเมื่อกี้อะ
อ๋อ
เอาเงินนี้ไปซื้ออะไร
จะเอาเงินนี้ไปให้เมีย ไปซื้อยาให้เมีย ถ้าไม่ได้เงินนี้คือแย่แน่เลย ขอบใจมากหนูที่เอาเงินมาคืน ขอให้รักษาความดีงามนี้ไว้ตลอดไปนะ
สิ่งที่ตอบแทนเพียง เด็กชายเพียงได้รับทุนการศึกษา 20,000 บาท